เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมยังไม่มีไมค์เหรอ
มีครับ แต่เสียงพี่ยาก็ได้ยินแล้วครับ
วันนี้คอแห้งนะเอาวันนี้เราจะบอกว่าเราจะถามแม่ค้าว่าวันนี้เราขายดีเนาะ คนเยอะสุดๆใช่ป่ะตั้งแต่ขายมาวันนี้คนเยอะมากเลยเนาะอะมาเยายหมูก่อนเยายหมูไปไหนอีกอะขายไส้กรอกได้กี่โลร้อยห้าสิบโล ขายได้สองพันสองร้อยห้าสิบไม้ เออ มาไป อย่าไปไกลอยู่ตรงนี้ก่อนเยายมดขายทุเรียนได้เท่าไหร่
ก็สองวันได้ครึ่งล้าน
ครึ่งล้าน โอ้เอามาป้าจบขายผ้าถุงได้กี่เบิร์ด
สองร้อยห้าสิบผืน
โอ้
โอ้
ต้นต้นขายน้ำส้มได้กี่ขวด
ตอนแรกขายได้ 300 พอขึ้นมาข้างบนพี่ยาขายให้ หมดไปพันห้าร้อยขวด
โอ้ อยากขึ้นข้างบนแล้วสิมานี่ประตูประตู ประตูขายได้กี่เข่ง
วันนี้น่าจะพันพันหนึ่ง
พันเข่ง
พันเข่ง
โอ้โหจริงเหรอ
ตอนแรกว่าจะไม่หมดอะกลัวเหมือนกัน มันหลายเบอร์มันหลายเบอร์ค่ะ มีหลายเบอร์
พันเข่งอะพันเข่ง
มีหลายเบอร์ มีหลายเบอร์กลัวกลัววันอาทิตย์จะเอามาเยอะแต่ถ้าวันธรรมดาจะไม่เยอะ
โอ้โห อะเดี๋ยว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 วันไหน เดี๋ยววันอังคารนี้เราจะเลือกคนที่อยู่ประจำขึ้นมาอยู่ข้างบนก่อนเนาะเนาะเอามา
ใช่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 หนูจะอยู่ตั้งแต่สุดท้ายเขาเลย
มามาดิกาแฟขายขายได้กี่แก้วกาแฟสี่ร้อยแก้ว โอ้เอามือดิเอ้ย
นี่กาแฟนะ
มามาไอ้แมวไอ้แมว
พี่ยากาแฟสี่ร้อย
ได้กี่ไม้ ไม่นับไม้นับอะไร
เป็นโล
โลกิโล
ร้อยห้าสิบ
โอ้นี่เบียร์พี่เอกนะ
อย่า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 ส่องเยอะ
มา
อย่าส่องเยอะเจ้าหนี้เยอะครับอย่า
ไปไหนกันหมดเฮ้ย น้ำลำไยมานี่กี่หม้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมหน่อยเติมหน่อยกาแฟ 400 แก้วมันต้องลงทุนแบบมหาศาลหลักล้านเลยนะ
เออ
อันนี้วันเดียว 400 แก้ว
ใช่
ป้า
ไม่ต้องไม่ต้อง
ดเยอะ
เดี๋ยวเยอะมาก
กาแฟเหรอ
เขาจะขายกาแฟไปอีกขายแค่หมูได้กี่โลไปอีกขายแค่หมูได้กี่โล
ร้อยสี่สิบหกโล
โอ้ไปหยิบชอบเก่งจัง เอามา
สองคนสองคน
ไอ้นี่ขายหนมถ้วยได้กี่ถ้วยฮะสองพันถ้วย โอ้ยอะคนตรงเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ยน่าได้ขึ้นข้างบนหมดเลยตบมือดิเอ้ยคือว่าเราก็ทำไปก่อนทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ได้ขึ้นกันหมดนะ
สุดยอด
คือมันมันมันขึ้นไม่ทันนะเฮ้ยจอขายได้กี่โลจอฮะ ตุ้มเหรอ จอ
สองวัน
สองพันลูก โอ้ย
สองวันเหรอ
เออ
สองวันสองพันห้า
สองพันห้าร้อยลูก หมูแผ่นเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบโล โอ้โหไอ้แก้วขายได้เยอะสุดเลย
แล้วกาแฟลำไยล่ะ
น้ำลำไยเอามานี่น้ำลำไยมานี่ ไอ้โมเร็วๆ
ไม่อยากบอกนะ
ไอ้ไอ้โม น้ำลำไยกี่หม้อ เอากี่หม้อดีกว่ากี่หม้อ เอากี่หม้อได้กี่หม้อน้ำลำไยโอ้ยสิบห้าหม้อ
มาแล้วกี่แก้ว
หม้อละเบอร์หกสิบ
สิบ
สามร้อยแก้ว
โอ้
โอ้
ห้าพันแก้วเหรอ
สามพันแก้ว
มันแก้ววันนี้
สามร้อยสามพันสี่พันห้าร้อยแก้ว โอ้เอามาตบมือเดียวตบมือตัวเองตัวเองเก่งมากเลยตบมือ
สุดยอ
เออ
ด
ตบมือดิตบมือ เฮ้ดิเฮ้เฮ้
เอ๊
เฮ้อย่ามดเล่นใหญ่ดิดิโอ้โห
ไปไปนับตังค์ต่อนะ
เอาไปนับตังค์ก่อนไป
เฮ้ยเดี๋ยวขอเวลาไปนับตังค์ก่อนเด้อ
ไปไปนับตังค์ก่อนนะไปไปไป
นี่อันนี้เรื่องจริงนะ
อันนี้เรื่องจริง
คือเวลากลับบ้านนะแทนที่จะได้นอน ไม่ได้นอน
ทำไมครับ
นับตังค์
โอ๊ย
ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้โอกาสเจมอนนะมา มาร่วม
คือคือวันไหนถ้าไม่ได้อยู่โรงงานเรานี่รู้สึกเหงานะ
เป็นส่วนหนึ่ง
เหงา
รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปเนาะ
แต่เขาเรียกว่า อันนี้เรียกว่ารวมรวมรวมอะไรนะเขาเรียกที่นี่เขาเรียกว่ารวมดาว
นะคะ
คือบ้านเราเนี่ยไม่ได้ขายของอย่างเดียวนะ แต่ว่าเราบางทีเราก็มาช่วยกันไง
ค่ะ
เนาะ
ก็
ทีขายได้เยอะแต่ไม่ได้กำไรหรอกแจกหมด แจกหมด
ไป ไปแล้วค่ะ
สนุก คร
เหมือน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 ัน้ำลำไยสี่พันห้าร้อยแก้วนี่เปล่าหรอก
บ เดี๋ยวว่าเจอกันใหม่วันอะไรนะมาอีกทีวัน
แจกไปประมาณอ่ะ
ศุกร์
สามพันแก้ว
ไม่ได้หมายว่าเจมดจะกลับมาอีกทีวันศุกร์เขาจะไปตัดทุเรียน
ใช่ใช่แต่ว่าที่ร้านขายทุกวันนะคะ มาอุดหนุนทุเรียนทุกวันค่ะ เวลาเจมดไม่อยู่พี่ยาก็อยู่นะ
เดี๋ยวไปลงให้แม่คลิปคลิปพี่ญาคนรุมคลิปใหม่
ปล่อยพี่ยาอยู่พี่ยามันลดแลกแจกแถมหมดนะ
ไม่เป็นไร ยกให้เลยยกให้เลย
พี่ยาแจกตะบ้านทางแหลก
ยาเซ็นเนี่ยครับ
เอาเปลวที่ชาร์จแบตมาด้วย
โอเคยังไม่ลงลงไลฟ์สดกันยังลงไลฟ์สดกันยังพอหรือยัง
วันหลังนะพอพอเราขายเสร็จวันอาทิตย์ใช่ไหมเราเรียกแม่ค้ามา เล่นเล่นแบบนี้